สำหรับผู้ที่ซื้อไมค์ไร้สาย BOYA BY WM three มาใหม่ๆ บางคนอาจจะพบปัญหาเช่นเดียวกับเรา คือว่าใช้ได้ไปแค่ระยะหนึ่งแล้วปรากฏว่าชาร์จไม่เข้า ซึ่งก็ได้พยายามที่จะไป search หาในข้อมูลก็ไม่เจอว่าต้องแก้ไขยังไง แต่ด้วยความที่เคยใช้ไมค์ของ BOYA มาหลายตัวแล้ว ก็เลยมั่นใจว่าไม่ไม่น่าจะเสียง่ายได้ง่ายขนาดนี้ แต่ก็ได้ติดต่อไปทางผู้จำหน่าย ซึ่งเราซื้อในออนไลน์ ระหว่างที่รอคำตอบอยู่ ก็ลองหาวิธีดูในเน็ตก็ไม่เจอ ทีนี้ก็เลยมาเอะใจ ก็เลยเปิดดู ปกติแล้วถ้าเวลาเปิดแล้ว ตัวไมค์เขาก็จะ connect เองกันแบบนี้ แต่ว่าของเรานี่คือไม่สามารถที่จะ connect ได้เลย แล้วก็คือแบตขึ้นแดง แล้วก็ชาร์จก็ชาร์จไม่ได้ ทีนี้วิธีการก็คือ เราก็ดึงออกมาแล้วเราก็สังเกตดู ก็ปรากฏว่า สินค้าที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยนะ มันจะมีไอ้ตัวสติกเกอร์ตัวเนี้ยติดอยู่ ซึ่งเราลืมแกะ แต่พอเราแกะออกปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีทั้งสองด้านเลยนะ เราก็จะชาร์จได้เป็นปกติแล้ว มันก็คือเรื่องที่ง่ายๆแค่นี้เอง อันนี้มันชาร์จไม่เป็นนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้ดึงสติกเกอร์ออกแล้ว เรายังแก้ปัญหาไม่ได้อะ ผู้จำหน่ายเขาก็จะให้เราถ่ายวิดีโอไปให้เขาดู เขามีการรับประกันอยู่สองปี อันนี้จะเห็นว่าเห็นไหม มันก็กลับมาทำงานปกติ อันนี้กำลังชาร์จตัว ที เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ อยู่ ก็คือตัวตัวรับและตัวส่ง